สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Roblox กับโปรเจกต์รถไฟไทยของผมกันอีกเช่นเคยนะครับนะ ก็กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่หายไปประมาณ สอง สัปดาห์ได้นะครับ สองสาม สัปดาห์เลยนะ เออ ตอนนี้ก็วันนี้ผมจะพามารีวิวนี่เลยนะครับ รถหัวรถจักรนะครับ เป็นรถจักรสับเปลี่ยนนะ รถ henschel นั่นเองนะครับ เป็นรถเออดีเซลไฮดรอลิกนะครับนะเออก็ผมใช้เวลาทำคันนี้ประมาณ สาม สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับนะถือว่าเร็วมากนะครับแต่ก็นั่นแหละนะเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถคันเล็กๆนะครับนะเออก็มาเดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิวนะครับตอนนี้ผมได้ใส่ระบบให้มันวิ่งได้อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีเรื่องของเสียงเรื่องของไฟอะไรนะเอออันนี้ก็จะมีตอนที่มันพ่วงกับเออริ้วนี้ด้วยนะครับเป็นรถนอน เจ อาร์ นะครับนะนี่พ่วงไว้เลยนะซึ่งรถนอน เจ อาร์ ก็เป็นรถที่เออมีความกว้างที่สุดแล้วก็สูงที่สุดของการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วนะเป็นรถโดยสารเออที่กว้างที่สุดสูงที่สุดแล้วนะเออแล้วก็เป็นรถคันนี้นะครับนะเออเอามาพ่วงกันไว้ซึ่งเดี๋ยวผมจะทดสอบวิ่งกับรถที่ลากตรงนี้ด้วยเลยนะครับนะก็มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาดูคันนี้ก่อนนะมันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเรามารีวิวรอบๆรถกันนะครับนะอ่าเราไปดูส่วนหน้าๆกันนะครับตรงนี้ก็เป็นขอบพ่วงนะครับกับก๊อกลมนะครับนะตรงนี้นะที่ไว้เปิดปิดลมซึ่งผมไม่ได้ต่อสายก็เคยอธิบายเหตุผลไปแล้วนะครับนะซึ่งผมยังไม่ได้เก็บ detail ในเรื่องของเออตัวปลดขอบพ่วงนะครับที่มันจะเป็นแท่งเหล็กตรงนี้นะโยงมาตรงขอบพ่วงนะครับนะเออเอาไว้ปลดขอบพ่วงนะซึ่ง henschel บางคันในปัจจุบันก็ไม่ได้มีไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับไอ้กันชนนะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบนะครับว่าตอนนี้ปัจจุบัน henschel เนี่ยมันมีเหลือใช้อยู่กี่คันทั้งหมดนะครับนะเออในคลิปบางคันมันก็ไม่ได้มีกันชนบางคันมันก็มีนะครับซึ่งผมก็ใส่มาด้วยเลยนะครับนะเออ เอาละรอบๆก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นบันไดเดินขึ้นไปนะครับ นะก็เดินขึ้นไปได้เหมือนกันนะครับนะตัวนี้ก็จะขึ้นมาตรงด้านบนรถนะครับก็สามารถขึ้นมาซ่อมมา service ได้นะครับเครื่องยนต์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนะเออ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวระบายอากาศนะครับนะเออจะมีพัดลมอยู่ด้านบนนี้ด้วยนะเออตัวนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของรถนะครับนะเออเรามาดูล้อกันดีกว่านะครับล้อเนี่ยจัดวางแบบ C นะครับนะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะมีสามล้อนะครับล้อที่หนึ่งล้อที่สองล้อที่สามตรงนี้นะครับนะซึ่งก็จะเป็นเออดีเซลไฮดรอลิกก็จะต่างจากระบบดีเซลไฟฟ้านะครับก็มันจะใช้ นี่นะครับจะใช้ระบางเป็นแกนของมันนะครับนั่นก็คือเออเพลารถนั่นเองนะครับนะ ซึ่งตัวนี้มันจะยังมืดอยู่ อันที่สว่างเนี่ยจะเป็นคันนี้เดี๋ยวผมพามาดูคันนี้ นะเพราะว่าฝั่งนี้มันสว่างกว่านะโอเคมีไฟนะครับ <laughs> ผมติดไฟเลยนะซึ่งเพลาเนี่ยจะมีสองฝั่งที่เชื่อมไปนะครับจะเชื่อมไปตรงล้อตรงกลางอันนี้นะครับแล้วก็จะเชื่อมไปอีกล้อหนึ่งฝั่งนี้นะครับนะนี่อย่างที่เห็นตอนนี้เลยนะครับจะมีเออเป็นเพลารถนะครับเอาไว้เป็นการหมุนนั่นแหละนะครับนะเอาไว้ให้มันขับเคลื่อนกำลังได้นะครับก็จะมีกำลังที่มาจากเครื่องยนต์วิ่งลงมาข้างล่างตรงนี้แล้วก็หมุนตรงนี้นะครับเออเกียร์เพลาตรงนี้นะครับไปหมุนล้ออีกทีให้ล้อมันหมุนวิ่งไปนะครับนะเออไปกลับมารถคันนี้นะปึ๊บจริงๆผมก็มีไฟฉายนี่หว่าลืมไปเลยนะเปิดไฟฉายแล้วแล้วก็ไปดูเอ้า แสดงว่ามันติดชิปล็อกทำไม่ได้โถๆไม่เป็นไรนะครับ เอ้ยลืมไปผมสามารถทิ้งไฟฉายได้นะครับปึ๊บ อ่าเอ๊ะ อ่าไกลหน่อยนะครับ ปึ๊บอ่าประมาณนี้นะครับทิ้งไฟฉายได้นะเออดีจังเลยนะครับเอาละซึ่งระบบของผมเนี่ยก็จะมีการทำให้มันขยับขึ้นลงได้จริงด้วยนะครับสำหรับเพลาตรงกลางนะส่วนเพลาอื่นเนี่ยจะเป็นเพลาที่สามารถวิ่งไปปกติเฉยๆนะครับเนี่ยเพลาอันที่หนึ่งกับอันที่สามนะครับซึ่งอันนี้ตรงกลางเนี่ยมันก็จะมีล้อที่สามารถหมุนได้นะครับล้อจริงๆทุกล้อในรถคันนี้สามารถหมุนได้หมดเลยนะครับนะผมได้ตั้งค่าเอาไว้แล้วนะครับให้มันหมุนได้นะเออก็จะเป็นอีกฟังก์ชันที่ผมใส่เข้ามาด้วยนะครับนะแต่ส่วนที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นส่วนตรงนี้นะครับตรงกลางนะครับเวลารถไฟขึ้นเนินลงเนินเนี่ยถ้าเกิดล้อตรงกลางมันไม่ได้มีการขยับขึ้นลงไปตามเออรางเนี่ยรถไฟก็จะเกิดอาการลอยนะครับผมนะก็ถ้าเกิดย้อนไปดูรถไฟคันเก่าๆของผมอย่างพวกฮิตาชิเออ จี อี เอ แล้วก็อัสตอมอะไรเนี่ยก็จะเป็นรถที่โบกี้หนึ่งมันจะมีสามล้อใช่ไหมซึ่งก็จะมีล้อจริงที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็แค่ล้อหน้ากับล้อด้านท้ายตรงนี้นะครับส่วนล้อตรงกลางเนี่ยจะไม่มีนะครับจะไม่ได้ใช้แต่ว่ารถคันนี้มีด้วยนะครับผมได้ใส่ให้มันทำงานได้จริงนะครับเวลารถมันขึ้นเนินลงเนินเนี่ยมันก็จะมีการโยกขึ้นโยกลงด้วยนะครับนะแล้วชุดเกียร์ตัวนี้ก็สามารถขยับได้จริงด้วยนะครับนะเออ แล้วก็เป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่ผมได้ใส่เข้ามาด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทดลองวิ่งให้ดูกันด้วยนะครับนะก่อนหน้านั้นแล้วก็มาดู detail รอบๆนี้กันก่อนดีกว่านะครับนี่เป็นเอ่อแท่งห้ามล้อนะครับนะนี่นะครับฝั่งนี้ก็จะมีแท่งห้ามล้อด้วยเหมือนกันมีเหมือนกันหมดทุกล้อเลยนะครับนะเออแท่งห้ามล้อมันก็ต้องมีอยู่แล้วไม่งั้นจะเบรกยังไงนะครับนะเออ แล้วก็จะมีถังด้วยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันว่ามันเป็นถังอะไรนะอาจจะเป็นถังลมหรือถังอะไรนี่แหละนะครับแล้วก็มีการเก็บ detail ท่อต่างๆนะครับท่อลมท่อเบรกอะไรพวกนี้ก็เก็บมาด้วยนะครับนะ เอาให้มันเหมือนจริงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับนะไม่ว่าจะเก็บมาไม่ครบก็เถอะนะครับนะมันยังมีบางส่วนบางจุดที่หายหายไปนะครับซึ่งก็ก็เดี๋ยวค่อยใส่มาในอนาคตแล้วกันนะครับนะเออ เอาล่ะเรามาดูด้านบนกันบ้างนะครับตรงนี้เป็นท่อระบายอากาศนะไม่ใช่ระบายอากาศสิเป็นท่อปล่องควันนะครับควันไอเสียนะเออปล่องควันควันไอเสีย <laughs> นะครับแล้วก็มี detail อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับนะก็เหมือนในรถจริงที่มีนั่นแหละนะครับผม ซึ่งด้านในก็ตามคอนเซ็ปต์ของผมนะครับก็คือไม่มีนะครับนะไม่มีภายในนะโล่งๆแบบนี้เลยนะครับนี่นี่คือการเออประหยัดทรัพยากรคอมพิวเตอร์ที่สุดแล้วนะครับให้มันเกมลื่นขึ้นนะ เพราะงั้นในนี้เลยแบบโล่งโจ้งนะครับนะซึ่งมันก็ลื่นจริงนะครับรถคันนี้นะผมพ่วงห้าตู้ห้าริ้วแบบนี้เนี่ยมันลื่นขึ้นมากเลยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเออเป็นเวอร์ชันใหม่นะรถ เจ อาร์ เนี่ยด้านในก็จะเป็นโปร่งๆแบบนี้นะครับ ไม่มีไม่มีไม่มีด้านในเหมือนกันนะครับนะเออถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนมันจะยังพอมีกำแพงที่มันแบบติดกับตัวรถบ้างแต่ว่าอันนี้คือเป็น part เดียวกันไปเลยหมดเลยนะครับนะ เออ เพราะงั้นมันเลยเลื่อนขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ในพวกห้าตู้ปกติมัน frame rate มันได้น้อยมากแต่ว่าตอนนี้มันมันมันลื่นขึ้นแล้วนะครับนะมันลื่นขึ้นเยอะแล้วนะครับ ปึ๊บเก็บไฟฉายก่อนนะ <laughs> เอาละไปเดี๋ยวเราไปทดลองวิ่งกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะพาไปวิ่งบนรางที่มันเป็นรางเออยุกยิกยุกยิกของผมนะครับนะไปกระโดดขึ้นหัวรถจักรเลยอ่ะติดเฟรมนะครับไปอ่ะมานะครับเข้ามาแล้วปึ๊บไปบีบแตร <laughs> ไม่ใช่เสียงแตรของมันนะครับนะยังไม่ได้ใส่เสียงให้มันเลยนะเออก็ยังไม่รู้จะไปหาอัดแตรมาจากไหนได้นะครับผมยังไม่รู้ยี่ห้อแตรเลยนะเออแต่ไม่เป็นไรนะครับไปไปกันเลยปึ๊บออกเดินทางได้นี่นะครับล้อหมุนอย่างที่ผมได้บอกเอาไว้เลยนะครับนะเออผมได้ใส่มานะเพราะว่าล้อมันก็มีอยู่แค่เนี่ยนะครับหกล้อนะครับเพราะงั้นมันก็นะทำให้มันหมุนได้เพื่อความสมจริงนะครับนี่แล้วผมก็ได้ใส่แถบขาวๆแบบนี้มาด้วยนะครับนะเป็น พี เอ็น จี แปะไว้เลยนะครับก็เพื่อให้ดูให้รู้ว่าล้อมันหมุนนะครับซึ่งไอ้ล้อกลางเนี่ยอาจจะเป็นล้อที่เรียกว่าไงจะมีปัญหานิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีระบบโช้คระบบสปริงที่ผมว่าไปเมื่อกี้นะครับนะเออ เพราะงั้นเวลามันเข้าโค้งเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่หมุนบ้างกระตุกบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดทำความเร็วมันก็ยังพอหมุนอยู่นะเออนะครับผมแต่ว่าล้อหน้าเนี่ยล้อหนึ่งกับล้อสามเนี่ยสามารถวิ่งหมุนได้ปกติแล้วก็วิ่งได้ดีเลยนะครับผม นะนี่ผมได้ติดตั้งไฟเอาไว้ด้วยเพื่อให้ดูการทำงานใต้ตัวรถนะครับนะเออปึ๊บปึ๊บ อ่านี่นะครับซึ่งตอนเนี้ยเดี๋ยวเรารอไปรางหยึกหยักดีกว่านะครับอ่ามาดูเลี้ยวกันนะครับนี่นะครับพ่วง เจ อาร์ บี ห้า ตู้นะครับนะ <laughs> เหมือนรถธรรมดาเลยนะแต่ว่าไม่ใช่นะครับเป็นรถนอนทั้งหมดเลยนะแล้วก็รถ henschel คันนี้นะครับผมอยากลองเล่นเหมือนกันนะเอาขบวนยาวๆมาพ่วงนะครับนะเออแล้วก็วิ่งนะครับ นี่ เอาละเข้าลีกนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปตอนนี้ผมได้แยกรางออกมาเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ เป็นแบบอันก่อนที่มันวิ่งปุ๊บวิ่งไปมั่วอะไรพวกนี้เลยนะครับแยกแล้วนะอันนี้จะวิ่งไปรางยึกยักยึกยักส่วนฝั่งนี้ก็จะวิ่งไปขึ้นโค้งลงเนินอะไรตรงโน้นนะครับนะเออ ปึ๊บไปกันนะ เร่งเครื่องหน่อยนะเสียเวลานะครับผม อ่า frame rate ตกนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ยังโม้ไปอยู่เลยว่าวิ่งได้ frame rate เยอะขึ้น <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับก็เพราะว่าผมถ่ายคลิปนะมันเลย frame rate ตก เป็นปกติอยู่แล้วอ่ะเข้ารางยึกยือแล้วนะครับ มาลดความเร็วหน่อยนะครับ ปึ๊บมา อ่าไปที่แกนกันอ่านี่นะครับ นี่นะสามารถทำงานได้นะครับตรงนี้ก็จะมีเออสปริงแอร์สปริงนะไม่ใช่แอร์สปริงนะครับโช้คสปริงนะครับไม่ใช่ไม่ใช่สปริงสิมันคือผมจำไม่ได้แล้วนะครับกระบอกนะครับเป็นกระบอกนะ <laughs> ผมไม่รู้แหละว่ามันเรียกว่าอะไรถ้าเกิดใครรู้ว่าไอ้เจ้าสิ่งเนี้ยมันเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็มีนะปึ๊บปึ๊บ เนี่ยไอ้ที่มันเป็นกระบอกอันเนี้ยนะครับที่ขึ้นลงขึ้นลงนะเออผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรละ oil damper นะถ้าพยายามจะจำไม่ผิดเอ๊ะ oil damper ใช่เหรอ ไม่แน่ใจนะครับเออผมไม่รู้แล้วผมลืมไปแล้วแต่ตอนตอน ตอนนั้นยังจำได้อยู่เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนของเอ่อ เพลารถนะครับซึ่งมันไม่ได้หมุนได้นะครับผมยังไม่สามารถทำระบบให้มันหมุนได้นะยังติดปัญหาหลายๆอย่างอยู่นะครับเป็นมันเป็นเรื่องของสคริปต์นะเออจะให้มันหมุนตามล้อเนี่ยผมยังทำไม่ได้นะมันค่อนข้างยากไปนิดนึงนะครับเออแต่ว่ามันก็ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ก็โอ้สวยมากแล้วนะครับนะถ้าเกิดมันหมุนได้เนี่ยก็ถือว่าแบบจะเป็นอะไรที่ dynamic มากๆเลยนะครับนะเออสมจริงนะสวยดีนะครับแต่ว่าก็ทำได้เท่านี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับนะอนาคตถ้าเกิดทำให้มันหมุนได้ก็ค่อยไปอัปเกรดให้มันหมุนได้นะครับใส่พวกแดวูด้วยนะเออแดวูก็มีเพลาแบบนี้เหมือนกันนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ อ่าใกล้หมดรางยังอ่ะใกล้หมดรางแล้วนะครับหมดรางแล้วนะ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย ซึ่งริ้ว เจ อาร์ เอส ก็ไม่ต้องไปดูอะไรมันมากนะ เออ เราเคยเห็นการโค้งแบบนี้มาตั้งแต่แดวูแล้วนะครับ อ่า วิ่งความเร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รถคันนี้เนี่ยมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เอ่อ ห้าสิบ ห้าสิบแปด กิโลเมตร เออ ห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนะ ผมยังไม่ได้พูดถึงสเปครถเลยนะครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ย มาเดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปครถกันดีกว่านะครับ รถคันนี้เป็นรถดีเซลไฮดรอลิกนะครับ เจ็ดร้อยสิบสี่ แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู หก วี สามเก้าหก ที ซี นะครับ เออ ผมอ่านสคริปต์ <laughs> นะครับ น้ำหนัก น้ำหนักกดเพลารถจักรอยู่ที่ สามสิบเก้า ตันนะครับ โอเค การจัดวางล้อแบบ C นะครับนะ เออ C เฉยๆเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ระบบห้ามล้อก็ Air Brake ซึ่งจริงๆมันก็จะมีอีกระบบหนึ่งนะครับ เป็นระบบลมดูดหรือลมอัดก็ไม่รู้เนี่ย หนึ่งในสองอันนี้แหละนะครับนะ อันปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นระบบอะไรนะครับนะ คือมันจะมีสองระบบนะ เป็นระบบลมดูดนะครับ เป็น Air Brake นะครับ อันนี้น่าจะ Air Brake นะครับ ส่วนระบบลมอัดผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะในภาษาไทยนะครับ ลมดูดกับลมอัด แต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย อันที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเป็นเวอร์ชันปัจจุบันที่เราใช้เนี่ย อันเนี้ยตัวเนี้ยก็จะเป็นระบบ Air Brake นะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกระบบหนึ่งที่มันจะเป็น Vacuum Brake นะครับ ถ้าในภาษาอังกฤษนะครับนะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ เออ มันจะเรียกว่า Vacuum Brake ซึ่งเราเคยใช้ระบบนั้นมาก่อนในอดีตนะครับ แล้วคันนี้ก็เหมือนกันนะ นะ ส่วนในความเร็วสูงสุดก็ ห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างที่บอกนะครับ บริษัทผู้สร้าง henschel นะครับ ประเทศเยอรมันนะ ซึ่งก็เป็นรถจากปี สองห้าสองเก้า นะครับ ก็นานมากแล้วนะ สองห้าสองเก้า กี่ปีแล้วนะครับ นะนับไปนะ ผมขี้เกียจนับนะ มาจำนวน สิบ คันนะครับ รถคันนี้เนี่ยมีน้อยมากนะครับ มีแค่ สิบ คันนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเหลือใช้งานจริงอยู่กี่คันเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดใครมีข้อมูลเนี่ยรู้ว่ามันเหลือกี่คันอะไรยังไงเนี่ยก็เม้นต์มาบอกกันได้เลยนะครับนะ เออ ก็โอเคนะครับ ก็รีวิวกันไปหมดแล้วนะครับนะ ดีทง detail ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมนะสำหรับรถ henschel คันนี้นะเป็นรถสับเปลี่ยนในย่านนะครับเออโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะมาพามารีวิวรถคันนี้นะแล้วก็ระบบต่างๆที่เออดูเท่มากมายนะครับ แต่สุดท้ายก็อาจจะยังไม่ได้ใช้จริงนะครับนะเออผมอาจจะถอดไปก็ได้นะไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ระบบที่มันเออยึกยึกยือขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยนะครับอาจจะโดนถอดไปก็ได้ใครจะไปรู้นะครับนะซึ่งถ้าเกิดถอดแล้วเกมมันลื่นขึ้นได้นะก็ดีนะครับนะเออผมต้องเน้นความลื่นนะเป็นหลักไปก่อนนะครับท่านผู้ชมหลายๆคนที่เล่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็เล่นกันในโทรศัพท์ใช่ไหมล่ะเพราะงั้นผมก็ต้องทำให้เกมของผมเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกอุปกรณ์เลยนะก็นะครับสำหรับในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ขอให้ติดตามผมกันต่อไปด้วยนะครับผมก็จะทำรถไฟแบบนี้เนี่ยออกมาเรื่อยๆเลยนะครับนะขอให้ติดตามกันไว้นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม